ตรงหน้าตรง บทสวดจะตรงกันเพราะ เขาเปลี่ยนเฉพาะปก พอถึงแปดโมงทุกๆวันพระเราก็พากัน มาก่อนก็ได้สวดมนต์บางคนก็มาช้าเขาก็จะเอาท่อนท้ายๆเรามาก่อนเราก็ได้เต็มบทได้สวด มนต์ไหว้พระในวันพระได้เต็มที่ บางคนบางท่านก็มีเวลาไม่มากเหมือนพวกเราเขาก็จะมาใส่บาตรอย่างเดียว มาฟังธรรมอย่างเดียวก็มีแต่เราได้หมดเลยนะคนที่มาก่อนก็ได้เปรียบได้บุญเพิ่มขึ้น ได้สวดมนต์ด้วยได้สมาทานศีลได้ถวายทานได้ใส่บาตรได้ฟังธรรมครบเลย เดี๋ยวใครมีโทรศัพท์ก็ปิดปิดลดลดเสียงบ้างนะ เอาพอดีพอดี อย่าให้คนอื่นเขาได้ยิน เดี๋ยวจะเป็นบาปนะเป็นบาปเพราะว่าคนอื่นเขา สวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรม เดี๋ยวเราไปรบกวนเขามันจะมีบาปมีอุปสรรคชีวิตก็จะมีแต่ปัญหา ไม่ราบรื่น เพราะว่าเราเมื่อคนอื่นเขาทำดีทำบุญกุศลเราไปรบกวนไปกั้นไป ให้เขา มีสมาธิไม่มั่นคง มันก็หลบไปนู่นก็ได้ศาลาโรงเรียนนั่นก็ได้นะเงียบๆเสียงมันจะได้ไม่ไม่ถึงนะ เพราะเรามีมี เวลาสถานที่ Wi-Fi ก็ถึงตรงนู้นถึงถึงหมดนั่นแหละโรงเรียนวัด บางคนต้องอาศัย Wi-Fi ก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ห้ามหรอกดีซะอีกให้ได้ประโยชน์กันแล้วกันนะแต่ก็ให้รู้ว่า ช่วงไหนทำอะไร ค่อยๆบอกบางทีเป็นเด็กก็อาจจะไม่รู้แต่เราเป็นผู้ปกครองก็แนะนำนะ ให้ เหมาะให้ควรจะได้รู้อะไร เป็นบุญอะไรเป็นบาปนะ โยโส ภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวะตา พระธรรมเป็น ที่ ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้วตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการิหิยะถาระหังอะโรปิเตหิอภิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสา มิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพภาคณมการังกะโรมะเส เชิญเถิดเราทั้งหลายทำความนอบน้อมอันเป็นส่วนเบื้องต้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อันธรรมยังพุทธาภิทุติงกะโรมาเส เชิญเถิดเราทั้งหลายทำความชมเชยเฉพาะพระพุทธเจ้าเถิดโยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรามณิงปะชังเทวมนุสสังสยังอภิญญา พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ได้ทรงทำความ ทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและม นุษย์ตามโยธัมมังเทเส สีพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มหาเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลางปาริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุด สัทธังสัพพยัญชนะเกวรปริปุณณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สี ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐาพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ตามหังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ด้วย ยเสียงกล้าว ธัมมยังธัมมาภิทุติงกโรมาเส เชิญเถิดเราทั้งหลายทำความชมเชยเฉพาะพระธรรมเถิดโยโสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังศิลสานามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าว ธัมมยังสังฆาภิทุติงกโรมาเส เชิญเถิดเราทั้งหลายทำความชมเชยเฉพาะพระสงฆ์เถิดโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพ พระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทากิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน ผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์นะ ตามหัง ฆังศิลสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเสียงกล้าวกราบ